ทักทายสบายดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า ไปสาวสว่างสิพาไปใส่อีกนี่สายๆมาแล้วสีสายๆบายๆมาแล้วนี่ไป หายางเลาะอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> พาพี่น้องยางเลาะอีกกัน <coughs> ผ่านถนนพี่น้อง ถนนพี่น้อง <laughs> มาตลาดอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง สาวสว่างมาพามาตลาดสว่างแดนดิน สบายกันดีสุขูทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูตลาดบ้านเฮา ใกล้ใกล้จะฮอดเดือนเมษาแล้วพี่น้องเอ้ย จะฮอดเดือนเมษาเบิ่งของค้าของขาย ไข่มดแดงก็มีพี่น้อง ไข่มดแดงค่ะ มาพี่น้องมา มาพี่น้องมา เบิ่งของค้าของขายพี่น้อง ไก่ก็มีพี่น้อง มีไก่ขายพร้อมเด้ พากันสิได้หยังกินเนาะสาวสว่างนี่เนาะ มาเลาะเบิ่งซะก่อน มาเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลาะเบิ่งซะก่อน เนื้อหมูพร้อมพี่น้อง
ห้าเก้าสิบหกบาทจ้า
ตลาดอำเภอสว่าง
สามชั้นโล สามชั้นโลกี่บาท ร้อยหกสิบจ้า ร้อยหกสิบ ใช่
ตลาดอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง สาวสว่างจะมาซื้อเนื้อหมู
และอันนี้ล่ะคะสันคอ สันข้อร้อยหกสิบจ้า เท่ากัน จ้ะเท่ากัน
อืม
จ้า เอาเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวนึกกัน <laughs> นึกกัน
เอาซี่โครงมา เออ
เอาแบบไหนดีสามชั้นย่างก็อร่อยนะ เออ สามชั้นดีปะ อืม สามชั้นย่าง
เอาเท่าไหร่
อันเนี้ยค่ะโลนึง
เอามาจอย ใช่ปะล่ะ
อันนี้เรื่อง
กินหมูให้มีโปรตีนนะพี่น้องเนาะ กินหมูให้มีโปรตีน
เอาคันเดียว
ตลาดอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง
เกิดไม่ดอก
ยายเอาจักเท่าไหร่
อ่า
สองโลบ่
เป็นเท่าไหร่คะ
อีหยัง
เจ้าเสียวจักโลนะฉันถามเจ้าสองบ่
อย่างละสองอย่างละโล
อย่างละโลสามร้อยยี่สิบ
เอาอย่างละโล อ่ะสามร้อยจ้ะ
จะจ่ายบ่
สามร้อยแล้วไฟมันก็ตื่นใส่
สามร้อยยี่สิบ
ซื้อเนื้อหมูไปไว้ถ้ากินพี่น้อง
ใส่วันดีให้
ซื้อเนื้อหมูไปไว้ถ้าเฮ็ดกินพี่น้องจ้า
อ่า
เดินโดนปีเดินเดินปีจังได้มาหากันพี่น้อง <laughs> ซุ่มแซว ซุ่มแซวกันแน่ เนาะพี่น้องเนาะ
หอม
ตัวได้สิซุ่มแซวกันพี่น้อง วินบ่พี่น้องอย่าวิอย่าฝ่าวินกล่องเด้อพี่น้องเด้อ เลาะเยี่ยมตลาดนะพี่น้องก็ไปตลาดก็ไปโรงพยาบาล <laughs> สาวสว่าง
อืมสองเดือน
สาวสว่างคนโก้คนอีสาน อ่าคนรัตนา
หอมเลย
โอ้ยก็อ่อนบักแตง
อืม
ของขะของขายพี่น้อง มาหาซื้อนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ซื้อก็บ่ได้กินจ้า
อืม
<laughs> บ่ซื้อก็บ่ได้กินจ้า
มันไม่มีมันพวกแบบต้นหอมผักชีแบบ เนี่ย ทุกบาท
บ่ซื้อก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซื้อผักนำกันพี่น้อง ผักกินกับปิ้งหมูพี่น้อง บำรุง กินหมูบำรุงเจ้าของกันพี่น้อง <laughs> กินหมูบำรุงเจ้าของพี่น้อง เจเพิ่นสิพาไปทางใด นะ เพิ่นเจเพิ่นก่อน ไปทางใดเจ ทางพี่ป่ะ ไปทางพี่ <laughs> น้ำก้นกันไปน้ำก้นกันมาแหละพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ไปหาหมอ
ฮัลโหลมา
<laughs> วันนี้ก็ไปหาหมอพี่น้อง
ตั้งดูก่อนตั้งดูข่าวแต่ว่านี่ไม่ได้ดู
หาหมอแล้วก็มานี่แหละ มาตลาดบัดนี้เอ้า มาเห็นมาเห็นคนรูปหล่ออีกพี่น้อง <laughs> หาหมอแล้วก็ หาหมอแล้วก็มาตลาดบัดนี้ ไป ตัดละ เจแล้วได้หมูพี่น้อง เจหน้าได้หมู กินหมูบำรุงเจ้าของกัน รู้สึกว่าน้ำหนักสิลดได้นี่ ต้องกินเพิ่มพี่น้อง
อืม
<laughs>
มันบอก
เอา
ปลาแห้ง
ขนมเห็ด
เอาอย่างอีก
หรือหืม
เอาอย่างอีก
อันต้องกินหมูบำรุงนะพี่น้องมันมันทรงจอยนะพี่น้องก็เลยเอาจัดหมูซ้ำสั้นไปเลยสองโลพี่น้อง บำรุงเจ้าของไว้นะพี่น้องเนาะ
เอาอย่างนี้หมดแล้ว
<laughs> พอได้หัวพี่น้องเอ้ยเอา ตลาดเบื้องสว่างนี่แหละพี่น้องย่างน้ำมันนี่แหละ ไม่ได้ไปใส่ <laughs> ติดตามให้เด้อสาวสว่างคนอีสานเพราะจะได้ได้เงินมาซื้อแล้วกินน้ำเด้อ <laughs> จ้าดีจ้า สาวสว่างคนอีสานเด้อ YouTube จ้า กดติดตามให้แน่ <laughs> พอได้เบากับพี่กับน้องรัตนาเบาขนมไปกินบ่ กินหมูบำรุงหมูพี่น้องเอ้ย อยากหยังกะเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง <laughs> ขิงข่าตะไคร้ได้แล้วบ่ ปลาสมจะเอาอีกบ่ ผักแนวอื่นเด้
หืมได้แล้ว
เจ้ามีแนวเอาอย่างอยู่บ่หมดแล้วบ่
ข้าวตะไคร้เหรอ
เอาแต่หมูนี่ติ
เอ๊ะถ้าสูตรใส่มันเหลือข้าวต้มแล้วนะ
อิหยัง
ข้าวตะไคร้ข้าวต้มใส่ป่าน้ำบอก
อืมซื้อไปนำมื้ออื่นพอได้ใช้ สิบบาท อยู่เฮือนมีอยู่เฮือนก็มีอยู่พี่น้องมามุมตลาดจ้า
เออเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำกันสิบบาทบ่
<laughs> คิดฮอดตลาดอำเภอสว่างแดนดินนี่นะ มามันต้องได้มาซื้อพี่น้อง
นี่ไปได้ทั้งในมาสลัด
อืม
ไม่ได้ซื้อน้ำ
คันบ่มานอนบ่หลับเด้พี่น้องมันต้องได้มาเลาะ <laughs> ไป
แค่นี้แหละ
ก็เลยติดตามกันไปติดตามกันมาอยู่นี่ <laughs> ติดตามกันไปติดตามกันมานะพี่น้อง ย่างพี่น้องย่าง เอาไข่ไปจักแพงก็บ่เจ๊ มันแพงเท่าไหร่ทำไม เอาเบอร์ เบอร์สามหนึ่งแผง
ใส่แพงหรือใส่ถุงคะ
ใส่แผงค่ะ
ยัง
อ้าวนี่เจ๊ ขันพ่อพ่อกับตืมให้เนี่ย
เอาแบงค์ย่อยมาเอาแบงค์ย่อยมา
เออไปเมื่อกัน ไปเมื่อเถอะเอาจงมาให้ฉันเป็นคนทง นั่นที่ปีหนมาเจอกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง
ใส่กันแล้วไหม
กดติดตามสาวสว่างคนอีสานในเด้อพี่น้องจ๋า จนหอดคิดถึงพี่น้องเนี่ยแหละ พอพอได้เว้าได้จากันเนาะพี่น้องเนาะสาวสว่างก็ได้ ซื้ออยู่ซื้ออย่างพี่น้อง พี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามสาวสว่างแน่เป็นจังใดก็ได้ เอ้า สาวสว่างก็ บ่มีหยังดอกพี่น้องได้ได้เนื้อหมูหมูสามสั้นไปสามกิโลพี่น้อง ก็เลยแวะมาซื้อไข่อีกแผงหนึ่งพี่น้องนี่ เอาสาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้กะสำบายดีจ้า